สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ อ่าทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่าพอดีกล้องผมพังนะครับ แล้วทีนี้มันก็เลย อ่า ไม่ได้ทำ ไม่ได้ออกหมาย ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมา ถ่ายให้ดูเล่นๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ใช้กล้อง มือถือถ่ายนี่แหละ ถ่ายง่ายๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายที่เขา เป็นคลองลอกใหม่นะครับ นี้จะเป็นย้อนแสงนิดนึง ดู ตอนแรกมันเป็นร่อง มันเป็นร่องเอ่อร่องสวนนะ แล้วทีเนี้ย เขาฝนมันตกน้ำมันท่วมมันล้นเลยนะครับ ตอนแรกกว่าจะหาทางเข้าได้นะ นี่ครับมาดูกันครับ ตอนนี้เบ็ดที่ผมใช้นะครับ เป็น ไบสันนะครับ เป็นรอกไบสันสไปเดอร์นะครับ แขนแต่งเพราะว่าแขนเก่ามันหักแล้วนะ ไม่แน่ใจนะมัน น่าจะเป็นของไดว่านะ แขน แล้วทีนี้ก็ อ่า คันก็เป็นของไบสันนะครับ เป็นไบสัน เอส สอง นะ ส่วนสายก็เป็น พี อี พี อี หนึ่ง นะครับ อย่างนี้ ตีลงไปแล้ว โอเค ช่วงนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามคลิปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่ก็จะได้ลงแล้วล่ะ เพราะว่า อ่าได้ไปซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ออกหมายนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ